ฮัลโหลทุกคน
แน่
เราต้องเรียกทุกคนเนาะ <laughs> เห็นเขาเรียกกัน คลิปนี้มาดูดีกว่าว่ามงกุฎนี้จะเป็นยังไง
ใช่
นะคะโอเค เราเริ่มกันเลยดีไหม
ได้
จัดเลยค่ะ
นี่ก็
จริงๆแล้วมงกุฎเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของเก้าอี้ตัวนี้เนาะเก้าอี้ตัวที่เราทำตายแล้วไม่เห็นนะคะ
อืม
เพราะว่าสรรพสิ่งบังอยู่ ก็คือมันจะไปเป็นอยู่บน top ข้างบนเลย
อืม
นะของตัวเก้าอี้เพื่อเพิ่มความสง่างามให้ ทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเราจะให้มงกุฎเนี้ยมันเลอล้ำยังไง เพราะว่าอันนี้เราใช้ความหนาอยู่นะ
อืม
เท่าไหร่เนี่ย3 นิ้วได้เนาะ
ได้
เอาเมตรไม่ใช่เอาเมตรเอา 1.5 นิ้ว2อันเบิ้ลกันเนาะ
อืม
อันดับแรกเราก็แยงลงไปเนาะ
ใช่
ตั้งแนวลงไป
ตามเส้น
อันนี้แหละตั้งมาไว้แล้วเนาะก็เลยแหย่ง่ายเนาะ
อืม
โอเคตามนี้นะคะ เพื่อที่จะรักษาเส้นเอาไว้เวลาที่เราปาดแล้วเราไม่ต้องมาคลำใหม่
ใช่
เราไล่มันลงใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเราต้องการให้ตรงกลางมันนูนถูกไหม
ถูก
โอเคเกิดเป็นความนูนตรงกลางนะแล้วก็ โค้งลงไปทั้งด้านซ้ายและด้านขวาถูกไหม
อืม
โอเค ไปแล้วก็ที่เราเจาะลงไปเส้นมันก็ยังอยู่เห็นไหมไม่ต้องหาใหม่นั่นเองนะคะวิธีนี้ก็ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่นะ เผื่อว่าใครมีทางลัดที่แบบโอเคได้อยู่ได้อยู่ก็ได้เลยแต่อันนี้คือในความที่เราจะให้พื้นฐานอะเราก็เลยจะต้องบอกถูกไหมว่า อย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้รูปได้ทรงแล้วใช่ไหมได้ใช่ด้วย
อืม
ได้เท่าที่ต้องการแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใกล้ละใกล้ละแป๊บนึง
โอเค
อืม
นี่ก็ ลิ้นพันเชย
อ่า
โอเคค่ะ
นี่แล้วเราก็
ได้ทรงสวยแล้ว
ใช่
ค่ะ
เราก็คืนเส้น
โอเค
อืม
เพื่อให้เราเห็นง่ายๆทำงานง่ายๆเท่านั้นแหละ
ใช่ไม่มีอะไรเนี่ย
นะคะ โอเค
ที่เราเจาะตั้งแต่ที่แรก
โอเคเป็นพื้นฐานเนาะ
อืม
ทุกเส้นเลยถูกไหมขอดูกลมๆหน่อย กลมๆก็วาดคืนกลับไป
เนี่ยมันก็จะเห็นละ
แล้วเวลาเราปาดเราอะไรก็จะเนาะ
อืม
ชัดเจน ได้ออกมาเป็นอย่างนี้เนาะ
อืม
เนี่ยแหละค่ะเราก็จะมาดูกันว่าอีกข้างหนึ่งที่เราเว้นไว้ทำให้ดูเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ว่าเราจะต้องให้มันออกมาเป็นอย่างเงี้ยตัวเองนึกออกไหม
อืม
มีความลึกลงไปด้านข้างเห็นไหมมีความสอบลงไปเนาะ เว้าวตอนนี้ก็คือจะดู ประมาณนึงนะเดี๋ยวพอมันเสร็จสองข้างจะยิ่งเห็นชัดเลยว่าเฮ้ยมันโค้งนะเนี่ยเริ่มกันเลยดีกว่า
อ่า
เริ่มเลยค่ะปึ้งขอหมุนนิดนึงไปเลยค่ะ
อ่า ทีนี้เรา slope ไอ้นี่มันก่อนเขาเรียกอะไร slope slope
อ๋อต้อง slope ลงไปอีกถูกป่ะ
ใช่
เพื่อให้ตรงนี้ดูโก่งมากๆเลย
นี่
โอเค
นี่พออันเนี้ยเอาให้มันเท่ากัน
ก็คือหาจังหวะได้อีกอะเนาะถ้ารู้สึกยังไม่โอเคก็อย่างเงี้ยแหละ
ใช่
นี่นะคะ
อืม
ที่ต้องไล่ลงไปเพราะตรงนั้นมันลึกลงไปอ่ะ
อืม มันก็จะมีมิติขึ้นมาอีกหน่อย
พอมันมีความลดหลั่นแล้วมันก็จะเนาะ เห็นชัดเจนอะ เพราะว่าเราต้องการให้มันเป็น3มิติถูกปะแต่อันนี้เราทำแค่ด้านเดียวเนาะ
ใช่ อืม
บางทีก็ เรียกว่านูนสูงได้นะ
ได้เนี่ยแหละนูนสูง
ฮึบ ต้องซอกแซกเข้าไปนั่นก็คือเส้นที่มันมีมาเนาะ
คือเส้นตัวนี้คือมันคือตัวนี้
ไหลเข้าไปใช่ไหม
มันทับกัน
เราไม่เอาก็ได้แต่ว่าไม่ได้ค่ะ Baanpugun ไม่ได้ค่ะเก็บให้ทุกเส้นเลย
โอเค
ไป อันนี้คือให้เห็นความลดหลั่นนะ แต่ถ้าใครจะขึ้นลูกเลยก็ได้เนาะ
ได้
ขึ้นเนี่ยกลมๆเนี่ย แต่อันนี้คือเราจะทำให้เห็นว่า ถ้ามันมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันก็คือจะได้ในแง่ของความละเอียดเนาะ
ใช่
ให้เยอะ ดูช่อนี้สักหน่อย
น่าได้จัดไป
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ไหนมันออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคไปค่ะเราคว้านใช่ไหม
อืม
คว้านให้มันโค้งๆบิดๆใช่ป่ะ
ใช่
โอเค
ปลายคัตเตอร์นะปลายคัตเตอร์นะ
อ้าวสะบัดด้วยนะเนี่ย เซาะเนาะให้มันเกิด เป็นร่องอะ
อืม
ร่องอาจจะทำให้ดูสวยเนาะ
ใช่
ตรงนี้คือมันไม่ใช่เป็นช่ออย่างเดียวเนาะถ้าเราจะบิดมันอย่างเงี้ย มันจะให้ความรู้สึกที่แบบเนาะ มันลึกของมันไปในตัวด้วยเนาะ
ใช่ มันทำให้งานเราไม่แข็ง
แล้วมันสะบัดอะมันหวานหวานอะ
อืมนี่
โอเคปาดปืดปาดปืดก็ได้แต่ว่ามันไม่อ่อน
อ่า
มันไม่อ่อนช้อย ตึง เห็นไหม ฮึบ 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 <laughs> โอเค อีกนิดเดียวเท่านั้น
ใช่เราก็จะเสร็จสมบูรณ์
ครับ ใช่เลยครับ อย่าลืมนะการให้มิติมันทำให้แบบงานเราดูแบบ สวยมากขึ้นแล้วก็มีราคามากขึ้น ถึงแม้ว่าลูกค้าจะอยากได้งานถูกๆไม่เอาดีๆเอาอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราเป็นช่างเรายังจะต้องแบบเนาะ
ใช่
ไว้ลายอ่ะตัวเองฝีมือมันก็ต้องไปด้วยเนาะ
อืม
อยากได้ราคาก็ต้องฝึกอะไรอย่างเงี้ย บางทีลูกค้าเขามีในใจของเขามา ใช่ป่ะซึ่งน้อยกว่าที่เราขายถูกป่ะแต่อย่างน้อยเขาหันมาถามอ่ะก็แปลว่าเขาต้องสนใจเนาะ
อืม อืม
แต่เราอาจจะเกินงบเขาไปบ้างอันนี้ก็ค่อยคุยกันว่ามันยังไงต่อไปถูกป่ะแต่ถ้าเราก็ทำไม่สวยด้วยมันก็แบบเนาะ
อืม
ใครจะสนใจเราล่ะอะไรอย่างเงี้ย
สมบูรณ์
โอเคขอดูหน่อยค่ะ ตึ้งโอ้โหดีงามพระราม8พระราม9นะคะดีงามทุกพระรามรวมกันนั่นแหละ Very good พี่ป๊อต อ่ะเก้าอี้ตัวนี้นะ ปึ้งอันนี้เราทำไว้แล้วพี่ป๊อตเราจะวางตรงไหนนอ
นี่
ฟึ้ง ลง mark พอดีที่เราไอ้นี่ไว้เนาะ
อืม
ประมาณนี้นะจ๊ะมันจะเห็นยากหน่อยเพราะข้างหลังมันเป็นสีขาวแต่มันจะอยู่ตรงนี้แล้วข้างๆคิดว่าน่าจะมีคิวปิดอีก
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยละค่ะ ตามดูค่ะ งั้นคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนดีกว่า
ได้
นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำให้ดูว่าเราจะทำสีกันยังไง
อ่า
ทีนี้แหละมันจะต้องมีความละเอียดนิดนึงตรงที่ว่าเราจะต้องให้มันเป็นสีเดิมนึกออกไหมเพราะว่าเราจะมาใช้บนเก้าอี้นี้ใช่ไหมเดี๋ยวให้ปุ้มให้ดูปื๊ดเห็นปะ
ใช่
แล้วก็จะให้ดูว่าลงสี แบบนี้ ให้ใกล้เคียงกับ อันที่เราจะใช้งาน
อืม
แล้วเราก็ปัดด้วยเนาะปัดให้มันเป็นเขาเรียกปัดอะไรเธอ
ปัดสีขาว
เราไม่คล้ายๆปัดทองปัดเงินปัดอะไรอย่างนั้นนะแต่ว่าเป็นใช้เป็นสีขาวแทน
ใช่
เพื่อจะได้มาเข้ากันกับเซตนี้นะครับโอเคงั้นเราไปกันเลยดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าตามด้วยนะมันต่อเนื่องกันบ๊ายบาย